بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ การที่เราอยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ละวันที่ผ่านไป เราก็ใช้ชีวิตของเราไป ตามสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกเอาไว้ตามสิ่งที่ท่านรอซูลได้บอกเอาไว้ ว่าเราจะปฏิบัติตัวอย่างไร มันมีคำอยู่คำหนึ่งที่เราพูดกัน มาก พูดกันแทบจะทุกวัน เราต้องยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะเราต้องตักวาต่ออัลลอฮ์นะ เราพูดถึงเรื่องตักวาเราพูดถึงเรื่องการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ เราพูดกันจนเคยชินปากนะว่า ทำไมไม่ตักวาต่ออัลลอฮ์ เรื่องนี้ต้องตักวาต่ออัลลอฮ์ให้มากๆนะต้องยำเกรงต่ออัลลอฮ์ให้มากๆนะ แต่บางคนก็ไม่รู้เลยว่าตักวาหรือการยำเกรงต่ออัลลอฮ์เนี่ยจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร พูดกันจนเคยชินปากแต่ว่าไม่รู้ถึงความหมายที่แท้จริง อันนี้ยุ่งเหมือนกัน พอพูดไปแล้วบางทีปฏิบัติตัวสวนทางกับสิ่งที่ตนเองพูดก็มีเหมือนกัน ดังนั้นวันนี้นะ เราจะมาทำความเข้าใจกัน เกี่ยวกับเรื่องของการตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ในการดำเนินชีวิตของเราอยู่ในโลกดุนยานี้ เป็นกุญแจสำคัญที่จะนำชีวิตของเราเนี่ยไปสู่ความสุข ที่ยั่งยืน ในโลกอาคิเราะห์ ตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์นี่แหละ พี่น้องก่อนที่จะอธิบายถึงคำว่าตักวาเนี่ยอยากจะบอกกับพี่น้องนะว่า พี่น้องต้องเชื่อมั่นกับอัลลอฮ์อย่างนี้นะเชื่อมั่นอย่างแท้จริงนะครับว่า ผู้ที่จะมอบความสุขอันยั่งยืนให้แก่ชีวิตของเราได้ รวมทั้งสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกดุนยาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความเพิ่มพูนในปัจจัยยังชีพ สิ่งที่เป็นเรื่องของความดี สิ่งที่เป็นเรื่องของความผาสุกความจำเริญในการดำเนินชีวิตในดุนยานี้ เราต้องเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์เท่านั้นเป็นผู้ที่ ให้ความสุขให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นกับเราได้ พอเวลาแต่งงานปั๊บเนี่ยพี่น้อง เราอยากจะให้ครอบครัวมีความสุข อยากจะให้ลูกสาวของเราแล้วก็ลูกชายของเขาหรือลูกชายของเราลูกสาวของเขาเนี่ยใช้ชีวิตครองคู่กันอย่างมีความสุขเราต้องการอย่างนั้นใช่ไหม ถ้างั้นก็ถามต่อเลยว่าแล้ว เรารู้ไหมว่าใครประทานความสุข ในชีวิตครองคู่ฉันสามีภรรยาให้แก่ลูกสาวลูกชายของเราได้ เราก็ต้องตอบว่าอัลลอฮ์เท่านั้นเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดที่จะประทานความสุขความจำเริญให้แก่การใช้ชีวิตครองคู่ฉันสามีภรรยาแก่เราได้ พอเราได้อธิบายเอ่อพอเราได้ยอมรับตรงนี้แล้ว เราก็ต้องมาถามตัวเองว่า และเราทำอะไรหรือเราจะทำยังไงให้อัลลอฮ์รักให้อัลลอฮ์พอใจให้ได้ พระองค์จะได้เป็นผู้ที่ประทานความสุขให้แก่ชีวิต ของคู่ฉันสามีภรรยาระหว่างเรากับภรรยาของเรา พ่อแม่ต้องต้องตึกตองในเรื่องนี้ให้มากๆนะพ่อแม่ต้องทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงนี่แหละต้องตึกตองในเรื่องนี้ให้มากๆส่งเสริมให้ลูกชายของเราลูกสาวของเขาหรือลูกสาวของเราลูกชายของเขาเนี่ย ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์รักอัลลอฮ์พอใจให้ได้ และสุดยอด ในบรรดาสิ่งที่อัลลอฮ์รักอัลลอฮ์พอใจที่สุดก็คือ การตักวายำเกรงต่อพระองค์ ด้วยเหตุนี้แหละพี่น้องวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันนะครับว่าการตักวายำเกรงต่อพระองค์อย่างแท้จริงเนี่ยเขาทำกันอย่างไร และทำแล้วในครอบครัวอัลลอฮ์รักอัลลอฮ์พอใจอัลลอฮ์จะประทานความสุข นะครับเราเนี่ยนะพยายามอย่างยิ่งที่จะให้ลูกสาวของเราลูกชายของเขาหรือว่าสามีภรรยานี่นะครับได้มีความสุขจนกระทั่งอยู่กันจนแก่เฒ่ามีลูกมีหลานให้ความจำเริญอยู่กันจนกระทั่งถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชร เราเราปรารถนาอยากให้ลูกของเราเป็นอย่างนั้น บางทีนะทำในสิ่งที่ผิดนะเอาคนแก่ๆมามาป้อนข้าวลูกชายมาป้อนข้าวลูกสาวแล้วก็ยึดถือกันว่าคนแก่ที่มาป้อนข้าวให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันนั้นเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีอำนาจดลบันดาลให้อยู่กันไปอย่างยั่งยืนจนกระทั่งถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชรเราสรรหาทุกวิธีทางที่จะทำอย่างนั้นให้ได้อยากให้ลูกมีความสุขว่างั้นเถอะ แต่ทำตรงนั้นมันผิดไง แล้วสิ่งที่ถูกต้องทำยังไงง่ายเหลือเกิน ง่ายนบีบอกเอาไว้ในง่ายก็คือประการเดียวที่อิสลามได้บอกเอาไว้ประการเดียวที่นบีบอกเอาไว้ ถ้าอยากมีความสุขนะจงทำในสิ่งที่อัลลอฮ์รักอัลลอฮ์พอใจ ในครอบครัวนะ สามีภรรยาทำในสิ่งที่อัลลอฮ์รักอัลลอฮ์พอใจแล้วความสุขจะเกิดขึ้นความจำเริญจะเกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่ทำให้อัลลอฮ์รักอัลลอฮ์พอใจก็คือการตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ การตักวา มีความหมายทางภาษานะครับว่าเป็นการปกป้องเป็นการป้องกันการหลีกเลี่ยงการระมัดระวังนี่เขาเรียกว่าตักวา ในเชิงของภาษาแล้วนะแปลว่าเราต้องระวัง เราต้องป้องกันเราต้องหลีกเลี่ยงอะไรที่จะเป็นเป็นอันตรายกับเราต้องป้องกันต้องระมัดระวังต้องหลีกเลี่ยงเขาเรียกว่าการตักวา ส่วน ผู้ที่ตักวาต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง นะครับมีความหมายในเชิงวิชาการอย่างนี้นะพี่น้อง แปลว่า คนคนนั้นเนี่ย พยายามปกป้องตนเองให้พ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ ด้วยการปฏิบัติความดีพี่น้องจำไว้นะ เราตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์โอ้ยจำเป็นต้องตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ต้องตักวาต่ออัลลอฮ์ ถ้าหากว่าไม่เคยที่จะปกป้องตนเองให้พ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ด้วยการทำดีนะตรงนั้นไม่มีการตักวาต่ออัลลอฮ์ ชื่อนะมุสลิมชื่อมุฮัมมัดอิสมาเอลอิบรอฮีมอิสฮากอิสมาอีลชื่อเนี่ยดีทั้งนั้นเป็นมุสลิมแต่ว่า ไม่เคยเลย ไม่เคยทำความดีเพื่อที่จะมีความหวังว่าเป็นการปกป้องตนเองให้พ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ตรงนี้ไม่มีตักวาต่ออัลลอฮ์ เพราะนั้นเมื่อพูดถึงตักวาต่ออัลลอฮ์มีความหมายว่าปกป้องหลีกเลี่ยงระมัดระวังให้พ้นจากอันตราย ถ้าพูดถึงตัวของเราจะตักวาต่ออัลลอฮ์ก็คือตัวของเราเนี่ยต้องเป็นผู้ปกป้องระมัดระวังตนเองให้พ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ ด้วยการทำอะไรครับ ด้วยการทำดี และด้วยการออกห่างจากความชั่ว สองอย่างนะ ปกป้องตนเองระมัดระวังตนเองป้องกันตนเองให้พ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ โดยทำความดี โดยหลีกเลี่ยงความชั่ว และประการที่สามก็คือขอดุอาต่ออัลลอฮ์ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์อย่าอัลลอฮ์ให้ข้าพระองค์ปลอดภัยจากการลงโทษในนรกญะฮันนัมด้วยเถอะโอ้อัลลอฮ์โปรดให้ข้าพระองค์ได้เข้าสวรรค์ด้วยเถอะ สามอย่างนะพี่น้องครับ คนตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ ต้องพยายามปกป้องตนเองให้พ้นจากโทษทันของอัลลอฮ์สามอย่างหนึ่งด้วยการปฏิบัติความดีเพื่ออัลลอฮ์ สองออกห่างจากความชั่วเพื่ออัลลอฮ์ทิ้งความชั่วเนี่ยทิ้งเพื่ออัลลอฮ์ สามด้วยการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากโทษทันในโลกอาคิเราะห์ สามประการนี้พี่น้องทำได้ไหม พี่น้องทำได้ไหม ถ้าสามประการนี้นะ มันไม่มีปฏิบัติในครอบครัว จบ ไม่ต้องมาพูดถึงความจำเริญความสุขที่เราจะได้รับในครอบครัว เพราะตราบใดที่ครอบครัวนั้นมีพ่อบ้านที่ไม่ปกป้องตนเองให้พ้นจากการลงโทษโดยการทำดีโดยการออกห่างจากความชั่วโดยการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ บ้านนั้นจะไม่มีความจำเริญไม่มีความจำเริญ จะไปมีความจำเริญได้อย่างไรล่ะพี่น้อง ต่อเมื่อในบ้านหลังนั้นเนี่ยความดีไม่มีปฏิบัติเลยแถมความชั่วถูกปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ละหมาดไม่มีกินเหล้าอยู่เสมอ อ่านกุรอานไม่มีเสพยาเสพติดโดยลูกชายลูกสาว ซิกรุลลอฮ์ไม่มีแต่ดูโทรทัศน์ดูหนังโป๊ดูวิดีโอดู คอนเสิร์ต ไม่มีเลยความดีไม่มีแล้วก็เอาความชั่วเข้ามาแทนและไอ้บ้านหลังใดก็ตามแต่ความดีไม่มีเอาความชั่วเข้ามาแทนถามว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยอัลลอฮ์จะรักอัลลอฮ์จะโปรดปรานอัลลอฮ์จะประทานความสุขให้กระนั้นหรือ โจทย์เนี่ยมันตอบได้พี่น้อง จะถามพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยสักกี่ข้อก็ตามแต่มันตอบได้ บ้านที่อัลลอฮ์รักบ้านที่อัลลอฮ์พอใจคือบ้านอย่างไหนอ๋อบ้านที่ทำดีบ้านที่ ทิ้งความชั่วบ้านที่ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ตอบได้ แต่ถามว่าปฏิบัติกันไหมหืม สั่นหัวไม่มีปฏิบัติ แล้วถามต่อไปว่า บ้านที่ความดีไม่มีเลยมีแต่ความชั่ว ไม่ได้มีสนใจเรื่องศาสนาเลยถามว่าบ้านนี้อัลลอฮ์จะประทานความสุขประทานความจำเริญให้ไหม คำตอบนี้เราตอบได้ไม่มีทางที่จะให้ได้อัลลอฮ์ไม่ให้หรอก แล้วถามว่าบ้านนั้นถ้าหากว่ามีความดีงามปฏิบัติความดีโดยการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ปกป้องตนเองให้พ้นโทษทันโดยการทำดีโดยการทิ้งความชั่วโดยการขอดุอาต่ออัลลอฮ์บ้านนี้ใช่ไหมที่อัลลอฮ์จะประทานความสุขให้ประทานความจำเริญให้ เราก็ตอบว่าใช่แปลว่าโจทย์ต่างๆคำถามต่างๆที่จะถามพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องนี้นะพี่น้องตอบได้หมดแหละ แต่ตอบได้หมดเนี่ยมันไม่พอพี่น้องเพราะข้อสอบของอัลลอฮ์ ไม่ได้เพียงมาถามผู้ศรัทธาว่าใช่ไหมจริงไหมถูกไหม ไม่ได้ถามอย่างนั้นแค่นั้นและพี่น้องก็จะตอบว่าใช่มันจริงมันถูกมันดีไม่ใช่ตอบแค่นี้แล้วจบกันไม่ใช่ ใช่ไหมการที่ทำดีในครอบครัว ทำให้ครอบครัวพ้นความชั่วทำให้ครอบครัวมีการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้มากๆแล้วอัลลอฮ์จะประทานความสุขให้ ถ้าตอบว่าใช่ ต้องทำด้วย ต้องลงมือนะปกป้องครอบครัวของเราให้พ้นจากไฟนรกโดยการทำดีออกห่างจากความชั่วโดยการวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ต้องทำด้วย เอาละพี่น้องครับเรารู้แล้ว วิถีชีวิตของการเป็นผู้ศรัทธา ที่บอกว่าเรามีการยำเกรงต่ออัลลอฮ์การยำเกรงต่ออัลลอฮ์ก็ด้วยการปกป้องตัวของเราให้พ้นจากไฟนรกด้วยการทำดีด้วยการออกห่างจากความชั่วด้วยการวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ถ้าทำได้อย่างนี้ในครอบครัวเนี่ย ครอบครัวจะมีความสุข ใครรับรองเอาไว้ อัลลอฮ์รับรองเอาไว้รอซูลรับรองเอาไว้ จากที่อัลกุรอานอายะหนึ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ชัดเจนว่ามัยยัตตะกิลลาฮ์ ยะจอัลละฮูมัครจาวะยัรซุกฮุมินไฮซุลายะฮตะซิบ ผู้ใดก็ตาม ผู้ใดก็ตามที่ ตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง ตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงอัลลอฮ์หาทางออกที่ดีให้ อัลลอฮ์จะเพิ่มพูนริสกีให้โดยที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อน ใครพูดประโยคนี้พี่น้อง ถ้าตาสีตาสาไอ้แล่ไอ้มัดไอ้ฟัดไอ้เฮมชาวบ้านธรรมดาพูดเราก็ไม่ควรเชื่อหรอก แต่อัลลอฮ์พูดอัลลอฮ์ตรัส แล้วท่านนบีก็มาตอกย้ำในหะดีษต่างๆเกี่ยวกับอายะนี้มากมายเหลือเกินว่าใครยำเกรงต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์หาทางออกที่ดีให้แก่เขา ใครตักวาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์เพิ่มพูนริสกีให้แก่เขา แต่ถามว่าความสุขมันเกิดขึ้นไหม ปัญหาต่างๆในครอบครัว อัลลอฮ์มีทางออกอัลลอฮ์กำจัดออก ความเดือดร้อนความวุ่นวายความกังวลใจที่เกิดขึ้น อัลลอฮ์ช่วยเหลือคลี่คลายให้ให้ได้รับความดีคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น <coughs> ใครช่วยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วย แล้วครอบครัวมีความสุขไหมมีสิ อยู่กัน <coughs> ฉันสามีภรรยา เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปัญหาก็ไม่มีความเดือดร้อนก็ไม่มี ความเจ็บป่วยก็ไม่มี ความขาดแคลนในด้านทรัพย์สินก็ไม่มีเพราะตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์เพิ่มพูนให้อัลลอฮ์เพิ่มริสกีให้อัลลอฮ์กำจัดปัญหาให้แล้วถามว่าครอบครัวที่อัลลอฮ์กำจัดปัญหาให้ครอบครัวที่อัลลอฮ์ให้พอเพียงในริสกี ถามว่ามีความสุขไหมพี่น้องอัลลอฮฺอักบัร มีความสุข เราก็รู้กันแล้วหนทางที่จะนำชีวิตครอบครัวไปสู่ความสุข ต้องทำยังไงผมว่าทุกคนรู้ แต่เพียงรู้อย่างเดียวเนี่ย มันจะได้ความสุขตรงนั้นไหม ไม่ได้ รู้อย่างเดียวไม่ได้ความสุข แต่รู้แล้วต้องนำไปสู่การปฏิบัติ ปฏิบัติเลาะแหละได้ไหมไม่ได้ ต้องปฏิบัติอย่างมั่นคงด้วยความเชื่อมั่นด้วยความอิสติกอมะห์จริงจังแล้วก็จริงใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องฟังดูแล้วนะมันทำง่ายนะ ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ผมให้ข้อสรุปตรงนี้นะครับก่อนก่อนที่เราจะคุยในในประเด็นต่อๆไป ข้อสรุปตรงนี้นะพี่น้อง พี่น้องปรารถนาใช่ไหม อยากจะมีชีวิตในครอบครัวอย่างมีความสุข พี่น้องต้องตอบว่าใช่ ผมไม่เชื่อหรอกว่าใครแต่งงานแล้วอยากจะมีความทุกข์ อยากจะมีปัญหาอยากจะมีความเดือดร้อนในครอบครัวไม่จริง แต่งงานมีครอบครัวแล้ว ได้คู่ชีวิตที่ตนเองรักแล้วอยากจะมีความสุขอ้าวพี่น้องตอบว่าใช่อยากจะมีความสุขในครอบครัว ถามต่อ แล้วใครให้ความสุขได้ พี่น้องก็ต้องตอบว่าอัลลอฮ์ให้ความสุขได้แต่เพียงผู้เดียว พอได้คำตอบตรงนี้แล้ว ก็ต้องมาถามตัวเองอีกว่าถ้างั้นจะทำยังไงให้อัลลอฮ์รักให้อัลลอฮ์พอใจ เพราะ ถ้าเราเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ให้ความสุขได้แต่เพียงผู้เดียวเราก็ต้องมาสรรหาวิธีนะทำยังไงครอบครัวของเราจะดำเนินยังไง จะทำอย่างไรทำอะไรทำกิจกรรมประเภทไหนอัลลอฮ์จึงรักอัลลอฮ์จึงพึงพอใจ เราก็ได้คำตอบว่าอ๋อต้องตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์จึงรักอัลลอฮ์จึงพึงพอใจ เมื่ออัลลอฮ์รักอัลลอฮ์พึงพอใจแล้วอะไรเกิดขึ้นอัลลอฮ์ประทานให้ ในสิ่งที่เรียกว่าความสุข ในสิ่งที่เรียกว่าความจำเริญ พอเราทราบหนทางตรงนี้แล้ว ก็มาหยุดอยู่ที่การตักวายำเกรงเนี่ยมันคืออะไรพี่น้อง มันคืออะไร เราก็จะได้รับคำตอบจากคำอธิบายของบรรดาอุลามะด้วยตัวบทหลักฐานจากกุรอานและหะดีษว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ก็คือ การปกป้องตนเองให้พ้นจาก อาซาบให้พ้นจากการลงโทษในนรกญะฮันนัม ด้วยอะไรครับด้วยการทำดี ด้วยการละทิ้งความชั่วด้วยการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่ดีทำทุกอย่างโดยยอมจำนนสิ่งที่ชั่วออกห่างละทิ้งในทันทีด้วยความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ แล้วขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ให้ได้ปลอดภัย ให้ได้พ้นจากการลงโทษในโลกอาคิเราะห์ในนรกญะฮันนัม ตักวายำเกรงเนี่ยใจความสำคัญมันมีสามอย่างนี่แหละพี่น้องที่บรรดาอุลามะอธิบายเอาไว้แต่ท่านอื่นก็อธิบายอย่างอื่นอีกแหละแต่ว่าวงจรมันแล้วเนี่ยมาสู่สิ่งนี้แหละ ยำเกรงต่ออัลลอฮ์โดยการทำดียำเกรงต่ออัลลอฮ์โดยการทิ้งชั่วยำเกรงต่ออัลลอฮ์โดยการวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ถ้าทำสามอย่างนี้ได้นะในครอบครัวพี่น้องอะไรเกิดขึ้น เพราะยำเกรงต่ออัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์บอกไว้ในอายะห์ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ ไมยัตตะกิลลาห์ ยะญะอัลละฮูมัครจาวะยัรซุกฮุมินไฮซุลายะฮตะซิบ ใครยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ยำเกรงต่ออัลลอฮ์โดยการทิ้งความชั่วทำความดีด้วยการขอดุอาทำอย่างนี้แล้วอัลลอฮ์กำจัดปัญหาต่างๆออกทั้งหมดในครอบครัว แล้วจะเพิ่มพูนริสกีอย่างพอเพียงโดยที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนความสุขมันเกิดขึ้นตรงนี้พี่น้อง ความสุขมันเกิดขึ้นในสิ่งนี้แหละ ดังนั้นครอบครัวของเรา เราพูดกันมานานแล้วเธอจ๋าเธอยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะบังจ๋าบังยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะ นี่ลูกๆต้องยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะต้องตักวาต่ออัลลอฮ์นะ โตครูก็สอนทำไมเราไม่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ทั้งๆที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ยอัลลอฮ์ช่วยอย่างนี้อัลลอฮ์ให้อย่างนี้อัลลอฮ์ปกป้องอย่างนี้โอ้โหเราพูดกันเยอะมาก วันนี้อัลฮัมดุลิลลาห์เราเข้าใจแล้วนะว่าความหมายของการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ทำอย่างไร สรุปปิดท้ายตรงนี้ทำสามอย่าง ถ้าเราอยู่ในครอบครัวพ่อบ้านแม่บ้านลูกๆยำเกรงต่ออัลลอฮ์ทำขนาดไหนสามอย่าง ปกป้องตนเองให้พ้นจาก การลงโทษในนรกจะฮันนัมด้วยหนึ่งทำดีสอง ทิ้งความชั่วสามขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สามอย่างนี้คือการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสามประการนี้จะถูกปฏิบัติในทุกๆครอบครัว และจะเป็นครอบครัวที่ ได้รับความโปรดปรานได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากอาซาบพ้นจากการลงโทษในนรกญะฮันนัม และก็ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ในวันกิยามะห์ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์